มันใช่ตรงนี้ไหมเนี่ย ขอโทษครับ ขอสอบถามหน่อยนะครับ คุณพอจะรู้จักที่ตรงนี้ไหมครับ
ต้องขอโทษด้วยนะน้อง พี่ไม่รู้อะ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ผมขอสอบถามอะไรได้ไหมครับ คุณพอจะรู้จักที่ตรงนี้ไหมครับ
ไหนคะ
นี่ครับ
ฉันรู้จักค่ะ แล้วฉันก็รู้จักคนในรูปด้วยนะคะ เขาเป็นครูของฉันเอง
จริงเหรอครับ นี่เป็นรูปแม่ของผมเองครับ ว่าแต่ คุณพอจะช่วยบอกผมได้ไหมว่าผมจะไปที่นี่ได้ยังไง
ฉันพาคุณไปที่นี่ได้นะคะ
คุณจะพาผมไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ
งั้นก็ดีเลยครับ ยังไงก็ขอรบกวนคุณด้วยนะครับ
ฉันชื่อเอิญนะคะ
ผมชื่อวินครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ งั้นเราไปกันเถอะ
เชียงใหม่นี่ สวยเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เชียงใหม่นี่สวยมากๆเลย ยิ่งถ้าเป็นหน้าหนาวนะคะ ยิ่งสวย คุณต้องลองไปเที่ยวบนดอยดูนะคะ บรรยากาศดีมากมาก ฉันขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ทำไมคุณถึงอยากไปที่นั่นเหรอ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมคงบอกคุณไม่ได้
ฉันก็ต้องขอโทษนะคะ ที่เสียมารยาท โชเฟอร์คะ เดี๋ยวจอดตรงนั้นเลยนะคะ เราไปกันนะคะ ถึงแล้ว
คุณเอิญครับ ผมว่าไม่น่าจะใช่ที่นี่นะครับ
เราไปกันเถอะ ไปตามฉันมา
คุณเอิญจะรีบไปไหนครับเนี่ย
เราไปกันต่อเถอะ สมัยก่อนแม่คุณชอบพาพวกฉันมาเที่ยวที่นี่มากเลยนะ
จริงเหรอครับ
จริงสิ พวกฉันสนุกกันมากเลย แม่คุณก็ชอบที่นี่มากด้วย เพราะที่นี่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเชียงใหม่นะ
คุณเอิญครับ ผมคิดว่า
อ๋อแล้วพวกฉันก็ชอบไปนั่งตรงนั้น ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นด้วย แทบไม่สนใจเรียนกันเลยอะ
คุณเอิญคือผมคิดว่า
ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ยิ้มหน่อยสิเดี๋ยวไม่หล่อนะ
คุณเอิญครับ จริงๆที่นี่ก็สวยนะครับ แต่คือผมอยากไปที่ที่
ใจเย็นๆสิ ฉันเริ่มหิวแล้ว และฉันก็รู้ว่าคุณก็หิว
ผมไม่
เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า อ่ะลูกชิ้น ที่นี่คือตลาดวโรรสนะ เป็นที่ที่มีคนพุ่งพล่าน เป็นตลาดที่คึกคักอีกที่หนึ่งในเชียงใหม่เลยนะ อร่อยใช่ไหมล่ะ ไหนบอกว่าไม่หิวไง ดูสิกินใหญ่เลย
ผมว่าเราไปกันดีกว่าครับ
คนเมืองหลวงนี่ใจร้อนชะมัด ไป วิน ที่นี่คือแม่น้ำปิงนะ เป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่เลย ว่าแต่ วินไม่ได้มาเชียงใหม่นานแค่ไหนแล้วอะ
ผมเคยมานะ แต่มันนานมาแล้วอะ
นี่เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ย วิน เป็นอะไรหรือเปล่า
ตอนผมยังเด็ก ที่บ้านผมยากจน แม่เลี้ยงผมไม่ไหว เลยฝากให้กับพ่อแม่บุญธรรมผมเลี้ยงอ่ะ
แบบนี้นี่เอง มิน่าล่ะ วินถึงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเชียงใหม่เลย
ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่าครับ
ใจเย็นๆน่ะ เอิญพาวินไปแน่นอน ไป
เมื่อไหร่จะถึงสักทีครับ
ใกล้แล้วค่ะใกล้ถึงแล้ว
รถเป็นไรครับ
สงสัยรถเสียครับ
โห คุณได้เช็ครถก่อนเอาออกมาไหม
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ รถมันเก่าแล้ว มันจะเสียก็เป็นธรรมดา
ไหน ผมขอดูหน่อย โอ๊ย ไม่เฮ้ย
ไหน ฉันดูหน่อย แล้วคุณจะไปจับมาทำไม ให้ฉันพาคุณไปหาหมอนะ
ไม่ ฟังผมนะเอิญ คุณบอกว่าคุณจะพาผมไปในที่ที่ผมอยากไป แต่นี่อะไร คุณพาผมไปที่ไหนก็ไม่รู้ ผมไม่อยากไปกับคุณละ เราแยกกันตรงนี้เถอะ เอิญ ผมขอโทษนะ ที่ผมตะคอกใส่คุณอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ที่ผมรีบร้อน อยากไปที่แห่งนั้น เพราะว่าผมอยากเจอแม่แท้ๆของผมจริงๆ
งั้นเราไปกันเถอะค่ะ
แล้วไปยังไงอะครับ
เดี๋ยวเราโบกรถชาวบ้านแถวๆนี้ไปก็ได้ ที่จริงฉันกะจะบอกคุณตั้งแต่แรกแล้ว ว่า แม่คุณเสีย แต่ฉันก็ไม่กล้าบอกคุณ ฉันก็เลยเลือกที่จะไม่บอกคุณ คุณรู้ไหม ที่ที่ฉันพาคุณไป ล้วนเป็นที่ที่แม่คุณชอบไปทั้งนั้นเลยนะ ฉันไม่รู้หรอกว่า คุณจะชอบที่ที่ฉันพาคุณไปไหม แต่ฉันคิดไว้แล้ว ว่าถ้าฉันจะพาคุณมาที่นี่ ฉันจะต้องพาคุณไปที่ที่ท่านชอบไป
ผมเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณคุณเอิญมากนะครับที่พาผมมาที่นี่ ถึงแม้ แม่ผมจะเสียแล้ว แต่อย่างน้อย ผมก็จะได้รู้ว่าผมต้องมาหาแม่ที่ไหน แม่ครับ ลูกมาหาแม่แล้วนะ ยังไงก็ ขอบคุณคุณเอิญมากนะครับ ที่พาผมไปเจอแม่ของผม ถ้าไม่ได้คุณเอิญนี่ ผมคงไม่ได้เจอแม่ของผม
ไม่เป็นไรค่ะ เอิญเต็มใจช่วย ว่าแต่ วินจะไปไหนต่อเหรอ
ผมว่า ผมจะกลับกรุงเทพเลยครับ
อ้าว วินไม่เที่ยวเชียงใหม่ต่อแล้วเหรอ
คงไม่ละครับ
อืม โอเค โชคดีนะ
เช่นกันครับ เอิญครับ
คะ
ผมสัญญาว่า ผมจะไม่มีวันลืมคุณ และผมจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน
ฉันจะรอนะคะ โชคดีนะ บ๊ายบาย